พี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าของเล่นหมู่นี้มีคุณค่า มีอันราคา เมื่อกี้ไปร้านขายของเก่ามาพี่น้อง ขนาดร้านขายของเก่านะคะ ตัวเนี้ย พวกทหาร ทหารจีนแดงพวกเนี้ยน่ะ พวกการ์ตูน พวกอิหยังพวกนี้ บ่น่าเชื่อพี่น้อง ตัวละ 15 โครนนะคะ เนี่ยพี่น้อง ไม่น่าเชื่อว่าจะมีราคงราคานะคะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 75 บาทบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ของมือเก่านะคะ พี่น้องค่ะ ไม่ใช่ของใหม่นะคะ ของเก่านะคะ เบิ่งแน่พี่น้อง 75 บาทต่อตัวนะ ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง ข่อยสิบ่รวยละติ เบิ่ง เบิ่ง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้ะ มื้อนี้มาดามบูสิมาอัปเดตของเล่น ของเล่นลูก ของเล่นผัวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของเล่นสามีตอนที่เขาเป็นเด็กนะคะ พี่น้องค่ะ เมื่อกี้เป็นหยังจังมาดามจังสิมาอัปเดตอันพวกของเล่นกระตอกการ์ตูน พวกอิหยัง พวก จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ มีพวกทหาร ทหารมีหยังพวกนี้นะ มาดามแบบ คืองึดหลายพี่น้องจ้ะ งึดหลาย คือเมื่อกี้เลิกงานแล้วแวะตลาดจ้ะพี่น้อง แวะตลาดนัด ตลาดที่ว่าเพิ่นขายของเก่าเนาะจ้ะเนาะ ข่อยไปเห็นนี่แหมพี่น้องจ้ะ ข่อยไปเห็นอันเนี่ย ซุมทหาร ทหารซุมนี่พี่น้อง เนี่ย ของเล่นพวกนี้นะพี่น้องค่ะ เนี่ย ของเล่นพวกเนี้ย ตัวละ 15 โครนพี่น้อง 15 โครน ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ 75 บาทบ้านเฮาพี่น้อง ตัวหนึ่ง บ่แม่นของใหม่เด้อพี่น้อง ของเก่าจ้ะ ของเก่า แต่ว่าตัวนี้นะพี่น้อง ตัวนี้ข่อยอยากรู้ว่ามันมีราคาส่ำใด ข่อยบ่ทันได้เห็นตามอันร้านเนาะ ตามร้านขายของเก่าซี้นะ บ่ทันได้เห็น แต่ว่าของลูกชายเห็นแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ เนี่ย ของลูกชายเห็นแล้วจ้ะ ไปเบิ่ง ไปจับเบิ่ง ไปบายเบิ่ง เฮ็ดคลิปไว้อยู่พี่น้อง เฮ็ดคลิปไว้อยู่เนี่ย เพิ่นเล่นตั้งแต่น้อยๆ ของเล่นเพิ่นพี่น้อง ของเล่นเพิ่น เบิ่งแหน่ มีเป็นกะละมัง มีบักหลายเลยพี่น้อง ถ้าตีเป็น บ่ต้องขาย 15 โครนคือเขาพี่น้อง ขายแค่ตัวละ 5 โครนน่ะ ขายแค่ตัวละ 5 โครนกะบ่อึดแล้ว พี่น้อง ได้เงินมาซื้อขนมเสยตุยแล้ว บ่ต้องเอาตัวละ 15 คือเขา พี่น้อง ข้อยไปเห็นนั่น ร้านขายของเก่า ข้อยงึดหลาย เขาว่า ป๊าด อยู่บ้านกูเต็มอยู่ ดีนะกูสิบ่ขนถิ่ม เบิ่งนี่พี่น้อง นี่ ดีนะบ่ขนถิ่ม นี่หลายคัก ไปเห็นไปเจอมา มีค่าหมดเลยพี่น้องค่ะ ป๊าด ข้อยมาสะออน เดี๋ยวลูกผัวกลับมาสิเว้าให้เขาฟัง ว่ามื้อนี้ไปร้านขายอัน ไปตลาดนัดขายของเก่า ไปตลาดนัดที่ว่าเพิ่นขายของเก่า นี่ ไอ้ของเล่นซุมนี่ ตัวละ 15 โครนพี่น้องเอ้ย เห็นปะ ตัวละ 15 โครน เบิ่งแน่พี่น้อง คันตัวใหญ่ไปนี่ก็ประมาณ 30 โครนนะพี่น้อง ว่าตัวน้อยๆ พวกทหาร ทหารจีนแดงเนาะค่ะเนาะ เป็นพวกทหารจีนแดง นี่จ้ะ มันเป็นเหล็ก เหล็กล้วนๆ เลยพี่น้อง เป็นเหล็ก <laughs> ข้อยงง ข้อยบ่เข้าใจ ข้อยงง ข้อยเลยอัน มาอัปเดตให้พี่ให้น้อง มาอัปเดตนี่ย้อนความงึดเด้อพี่น้อง ความงึด ความงง ว่าของเล่นซุมนี้อะ ของเล่นพวกนี้น่ะ มันมีค่าได้ยังไงพี่น้องเอ้ย เบิ่ง นี่ล่ะ เป็นความงง นี่มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เบิ่งนี่มีฮอดอันนักฟุตบอลพุ้นเด้นี่ นี่เบิ่ง พี่น้อง งง งงหลาย เห็นบ่ อุลตร้าแมน นี่จ้ะ พี่น้อง หลายคัก เอาให้เบิ่ง นี่ เอาถ่ายมาให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอพี่น้อง หลายคักอีหลี เบิ่งแน่ ถ่ายให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ข้อยงึด ข้อยเลยถ่ายมาให้เบิ่ง บ่มีหยังหลายหรอก ไร้สาระจักหน่อยพี่น้อง เป็นหยัง งงนะ อัปเดตให้เบิ่งแบบ อัปเดตมาให้เบิ่งแบบงงๆ พี่น้อง ข้อย เบิ่ง เนี่ย ป๊าดพี่น้อง คันเอาไปขาย คันขายได้เบิดนี่ โอ้ย บ่แม่นสิซื้อบ้านได้เป็นหลังพุ้นติ โอ้ย ข้อยก็เว้าโพดโพเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ